Six PAX News.
สวัสดีครับ พบกับผมต้นวรุษในช่วง Six Pack New ครับ Six Pack New เรื่องแรกนะครับ เริ่มกันด้วยเรื่องที่เป็นกำลังใจเล็กๆ แต่ยิ่งใหญ่ครับ เวลาที่คุณชื่นชอบหรือหลงรักเรื่องใดเรื่องหนึ่ง คุณก็อยากมอบกำลังใจที่มีให้กับสิ่งสิ่งนั้นใช่ไหมครับ หนูน้อยเลียมฟิชเจอรัลนะฮะก็เช่นเดียวกัน โดยเจ้าหนูคนนี้มีอายุเพียง แปด ขวบ แถมยังเป็นโรค Down's syndrome อีกด้วย ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเขาให้กำลังใจทีมบอสตันบลูทีมฮอกกี้ที่เขาชอบได้อย่างไร ข่าวที่ สอง เป็นเรื่องของการฉลองวันเกิดครับ ทุกๆ ครั้งที่ครบรอบวันเกิดนะฮะเราก็จะมักหาซื้อของขวัญให้กับตัวเอง หรือตั้งปฏิญาณว่าจะทำอะไรให้กับตัวเองสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ เช่นเดียวกับคุณยายเอเลนอร์คันนิงแฮมชาวฮาวเคปในรัฐนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ที่ฉลองวันเกิดครบรอบอายุ หนึ่งร้อย ปี ด้วยการกระโดดร่มลงจากเครื่องบินที่ศูนย์ฝึกกระโดดร่ม Saratoga Skydiving Adventure ในเมืองเคนวูดรัฐนิวยอร์กครับโดยเธอเองเริ่มฝึกกระโดดร่มมาตั้งแต่อายุ เก้าสิบ ปี และมากระโดดร่มฉลองวันเกิดตัวเองตั้งแต่อายุ เก้าสิบห้า ปี ซึ่งในครั้งนี้เธอกระโดดโดยมัดตัวติดกับนายดีนแมคโดนัลล์นักกระโดดร่มของซาราโตกาไดวิ่งเอาไว้เพื่อความปลอดภัยครับ สุดยอดจริงๆ ข่าวที่ สาม หมดห่วงไปเลยครับสำหรับใครหลายๆคนนะฮะที่เร่งรีบมากจนต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าบนรถ เพราะตอนนี้เขามีนวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่า Undress ครับ มันคือชุดที่ออกแบบมาให้คุณสามารถสวมชุดใหม่ ถอดชุดเก่าทับ Undress แล้วดึงออกได้เลย เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ข่าวที่ สี่ ก็เป็นเรื่องราวความรักที่เกิดจากการให้ครับ โดยนางอามินาฮาร์ดวัย สี่สิบห้า ปี ที่ได้รับการบริจาคอสุจิ เพื่อนำไปผสมเทียมให้กำเนิดลูกสาวที่ชื่อว่าไลล่า จากผู้บริจาคที่ไม่เปิดเผยชื่อครับ แต่หลังจากที่เธอให้กำเนิดลูกน้อยแล้ว เธอก็ออกมาประกาศตามหาเจ้าของเชื้ออสุจินี้ครับ จนได้มาเจอกับนายสกอตแอนเดอร์สัน ซึ่งนางอามินากล่าวว่าเธอตื่นเต้นมากในครั้งแรกนะฮะที่พบเจ้าของอสุจิ เธอคิดว่าเขาเป็นผู้ชายที่ดูดีมาก ส่วนนายสกอตเจ้าของอสุจิบอกว่าเขาหลงรักไลล่าก่อนนะฮะ เนื่องจากไลล่ามีหน้าตาเหมือนเขามาก และต่อมาเขาก็หลงรักอามีนา ทั้งคู่จึงตกลงแต่งงานกัน happy ending ครับ ข่าวที่ ห้า เป็นเรื่องที่คุณต้องระวังไว้เลยนะครับผม เพราะว่าตอนนี้มันมีไวรัสที่ทำให้คุณโง่ลงแล้วครับ โดยเจ้าไวรัสชนิดนี้นะฮะมีชื่อว่า Cholorovirus ATCV-1 โดยผู้ที่ค้นพบไวรัสตัวนี้ก็คือทีมนักวิทยาศาสตร์ของสถาบันการแพทย์จอห์นฮอปกินและมหาวิทยาลัยเนบราสกา มันถูกค้นพบจากการดำเนินการศึกษาแยกสารจุลินทรีย์ในลำคอของมนุษย์ครับ จากการทดสอบบุคคลที่มีผลเป็นบวกนะฮะพบว่าทักษะด้านการมองเห็นและสมาธิแย่กว่าคนทั่วไปครับ แต่ไวรัสชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายครับ เพียงแค่อาศัยอยู่ในร่างกาย มีผลทำให้นิสัยและการรับรู้ของเราเปลี่ยนไปเท่านั้นเอง ส่วนข่าวสุดท้ายของวันนี้นะครับ ผมขอปิดท้ายด้วยคลิปคนดังคนใหม่ของอียิปต์ครับ เขาคนนี้คือคุณครูสอนวิทยาศาสตร์นะฮะชื่ออาเมดกาบที่โด่งดังขึ้นมาเพราะเขาดันสอนวิทยาศาสตร์ผิดพลาดครับ จนทำให้เกิดระเบิดขึ้นในห้องเรียนเลยครับ ไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง
سقفة يا جدعان.
บอกได้คำเดียวว่า ปุ้ง กลายเป็นโกโก้ครันช์เลยครับ และกลับมาติดตาม Six Pack New และผมคนมี Six Pack ใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
Six PAX News.